อธิษฐานจิตนะครับที่จัดสถานที่เถระอาถวายองค์หลวงปู่นะครับ มื้อนี้เพิ่นเอา วิปัสสนาเพิ่นเอาพลังจิตเพิ่นมาเฮ็ดให้หลวงปู่เฮาแข็งแรงมาเฮ็ดให้พี่น้องห่างมีสีสุขเด้อ นะครับเหลืออีกสักครู่หนึ่งไก่เวลาจอมอเข้ามาแล้วไปถ้าเดินไปของน้ำเปล่าไป
แต่สำหรับ หลวงปู่หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้แวะมา เดินทางไกล มาหาเฮาฮอดแล้วกัน เป็นบุญเฮาแล้ว เมื่อนี้เฮาสิร่วมกัน อธิษฐาน อธิฐานธรรม เป็นหนึ่งในบารมี30 ทัศหรือว่าบารมี10 ทัศ อธิษฐาน ทานศีล เนกขัมมะ ปัญญา แต่งาน เถราภิเษก สงน้ำหลวงปู่เฒ่าหลวงปู่ก็เป็นเจ้าพิธีให้ สมอนี่เมื่อยหลาย พิธีกรรมหรือว่า ลูกหลานลูกเพิ่น
วันเทสังสยานโส โห โน ภะคะวาวิริยะปะระเม